ยะจักรพรรดินะอภิปูลโพธิสัตว์นะและจะได้ถวาย มอบไว้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาและเทวดาทั้งหลายจะได้มาสักการะ <coughs> เอาไม้ตัวนี้มาหรออันคนนั้นอันคนนั้นอันตัวนี้เอาไม้ตัวนี้มา ไม้ตัวนี้อันพูดมันขาดหายเสียงชัด เอาไม้เลยนะนั่น อันนี้ละอันนี้เพิ่นก็มาไกลไปอ่านสลงพุ่นเนาะแม่ลำบาก นะเอาละต่อไปจะได้ถวายนะ ทุกคนตั้งใจพนมมือนะตั้งนะโมพร้อมกันหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะกนามะกรังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆ
ยัคเคภันเตสังโฆ
ปฏิชานาโต
ปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
อิมัง
อิมัง
พุทธปฏิมัง
พุทธปฏิมัง
พุทธศาสนิกานัง
พุทธศาสนิกานัง
พุทธานุสติยา
พุทธานุสติยา
อุปาทะ
อุปาทะ
นัฏฐายะ
นัฏฐายะ
เจวะ
เจวะ
อภิวาทนัฏฐายะ
อภิวาทนาถายะ
จะสังคัสสะ
จะสังคัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
อะยัง
อายัง
พุทธ
พุทธ
ปฏิมายะ
ปฏิมายะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิโต
มาตาปิโต
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตโต
สังวัตตุ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระ
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
พระพุทธรูปนี้
พระพุทธรูปนี้
แก่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่การเกิด
แก่การเกิด
พุทธานุสติ
พุทธานุสติ
และเพื่อประโยชน์
และเพื่อประโยชน์
เป็นเครื่องกราบไหว้
เป็นเครื่องกราบไหว้
ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
และเทวดาทั้งหลาย
และเทวดาทั้งหลาย
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการมอบถวาย
แห่งการมอบถวาย
พระพุทธปฏิมานี้
พระพุทธ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดถึงพระนิพพานเทอญ
ตลอดถึงพระนิพพานเทอญ
สาธุ จับด้วย
อ้าว
โอเคลูกคุณนาฏตัวแทนหลวงพ่อหลวงพ่ออำเภอ อันพระครูจับด้วยได้รวมกัน
1 2 3 สาธุ สาธุ สาธุ
ต่อไปก็ถวายทายทานเนาะ การเอาคุณอำนาจนะพยักไปคุณลูกชายขึ้นไปประเคนหลวงพ่ออำเภอ ท่านหัวหน้าไปประเคนท่านหลวงพ่อเจ้าคณะตำบล
ครับ
คุณบุตรไปถวายเจ้าวาดปิตุกี <laughs> คุณแม่ เอาซองไปเลยเอาซองนี่สุมาโคตาจังนะเมื่อกี้เอาซองก่อนซองก่อนไม่เป็นไรโยมบุตรถวาย ของเราใส่แล้วอย่าง เมื่อกี้โค้ชสุมาโคตาแล้วนะ
ได้เอาไหมประชา
หัวหน้าเข้าไป
ประชาให้บ้านหมอเรา
มาโยมไปถวายเลี้ยงคนเดียวกันแล้วนะได้นะทำอะไรกับแบ่งนะของไม่ชีอ่ะของเนน มาเอามาให้ก่อน ของไม่ชีกับเนนอันไหน ของไม่ชีนะ เอา อะไรหาเยอะกัน <laughs> กล้วย อันนี้เอาไปถวายแม่ชีครับไปแบ่งกันเข้าเนนกับแม่ชี ซองอันนี้ของเนนกับแม่ชีช่วยกันลูกไป ช่วยกันเอาไปถวายแม่ชีกับเนน เอาละช่วยกันไม่เป็นไรนะเพราะเราเป็นเจ้าภาพร่วมเจ้าภาพร่วม อันนี้กันเลยตรงหน้าใครที่ยังไม่ถวายก็ ไปถวายเลย
เนี่ยไปที่เนี่ย
ไปถวายเลยโยมจากคณะคุณรุ่งชัยประเคนพระเลยเข้าไปเลยเอา
ไปจี้
ของสเปรย์ ไปข้างหน้าเลยตรงไหนตรงหน้าเลย นี่ได้ นี่ใส่ละนี่นะนี่หลัง ข้างหลัง บด นี่ข้างหลังอะซองเรา ไม่ใช่นะไม่ใช่นะของพระอย่าเป็นนั่นนะ ก็บอกแล้วของพระให้ของส่วนพระ ของพระนะ มา อย่างนี้ได้ยัง ย่างสององค์น่ะบด ไม่สององค์มาถวายหลวงพ่อ ไม่ใช่นี่สององค์เจ้าว่าจับเลย ใส่ไม้ใส่ไม้ งานบุญใช่ไหม สององค์เนี่ย
จัดไว้ญี่ปุ่น
นี่เสือ
ญี่ปุ่น
มาเพิ่ม เพิ่มมาเยอะเลยเพิ่ม
ใส่ไปเถอะใส่ไปไม่เป็นไร สององค์เนี่ย เจ้าวาดนะเจ้าวาด เจ้าวาดได้ยังไงเอาของนี้ ของเจ้าวาดอันนี้ก็เอาให้เจ้าวาด อันนี้ของคุณลูกชาย ลูกชาย อ่ะอันนี้ นี่ด้วย
เจ้าอาวาส
เรียนนั่งตั้งนานนะครับ
เนี่ยสององค์นี่ด้วย นั่นนะ
ไปเลยไปเลย
ก็หาบอกถ้าหาบอกว่าเอาอีกรอบนึงก็ได้
มากัน ให้พระเจ้าอุปโลกก่อน
อันนี้อะไรหล่น
ตติยังปิอายังปะทังปะโกสังฆเตระสัพพคุณติอาวสิสนังภิกขุนังสัมมเนระนังยถาสุขังปริปุณโต สังโฆรุสติสังโฆรุสติสังโฆรุสติ
สาธุ
ผู้เฒ่าผู้แก่ทุกทั้งหลาย ที่ได้มาถวาย
นาดไปนี้
สร้างพระพุทธรูปและถวาย
ลืมหน้าที่
เอาไว้ในวัดเงียสูงที่นี่
ลืมหน้าที่
ที่กราบไหว้บูชา
ลืมหน้าที่
ทั้งหลายและก็ได้มาถวายไว้
อันนี้หัวหน้าด้วยไม่ต้องมาหัวเราะ
และได้ทำการอุปโลก
เอาถือไป
แก่สงฆ์ทั้งหลายได้อุปโลก ในวันนี้ก็คงมีของทานทั้งหลาย ที่ได้เอามาบริจาคหรือว่าได้มาทานนั้น พระสงฆ์นี่ต่างต้องอนุญาตให้กันกินกัน ไปได้เพราะว่าก็เป็นบุญก็เป็นบาป ต่อคณะศรัทธาทั้งหลายเพราะคณะสงฆ์ทั้งหลายได้อนุญาต ให้ได้ กินออกไป อันนั้น ศรัทธาของแม่พี่น้องบ้านเหนือบ้านใต้ทั้งหลาย ในมีท่านครูบาเป็นต้น ตอนนี้ก็ได้ มอบพระพุทธรูปให้แก่คณะสงฆ์ พระสงฆ์ทั้งหลาย ก็ได้รับ ได้มอบพุทธรูปแล้ว ก็ขอ จะได้ สามารถที่จะเอาไปได้ถ้าเป็นของ อื่นเราก็ยกไปได้พระสงฆ์จะไปอันนี้มันเป็นของน้ำเอาไปได้ก็คือมอบภาระธุระ ของท่าน เจ้าวาดคือท่านใหญ่ท่านมา รับท่านมารับ มารับเพื่อไปดูแลบอกคอย แต่พุทธรูปหรือว่า
สมภาระ
ก็ดีก็จะต้อง ดูแลปกคอยดูแลส่วนเกิดว่าเสียหายก็ดีก็ได้ซ่อมแซมกันนอกภาระกิจธุระของ อันเจ้าอาวาสต่อไปขอพระสงฆ์ สาธุพร้อมกันสามครั้งเด้อสา
สาธุสาธุสาธุ
ธุ สา ธุสา ธุ และนำผลเนาะ
อนุญาต
ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกาปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสเมสันตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโสยะถา อิโย วิวัสสันตุสัพพะโรโค วินัสสันตุมาเตภวันตุ
อยากเอาโยมเลยครับ
ตระ สุขีติกายุโกภวะสัพพิติโย วิวัสสันตุสัพพะโรโค วินัสสันตุมาเตภวันตุตรายโยสุขีติ ยุโกภวะสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโร วินัสสันตุมาเตภวันตุตรายโยสุขีติ ยุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิ ปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏัน อายุวันโน สุขัง ปาลังยสมิงปเตเสกาเปติวะ ปันติตาสาติโยเสลวันเตตะโกเสตวาส เตพระมจาริโนยาตาตเทวตา ตาสังดากินามาติเสตาปุสิตาปุ ยันติมานิกามาญ ตโตนังอนุกัมปันติมาตาปุตังวะโอรส เทวตานุกัมปิโตโปโสสัตตา ตรานิ ปัสสติติ ภะวันตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต
ไม่